เฮีย เสร็จตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Tootsie World ใน อี พี ที่สิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง ผมบอกใน อี พี ที่ไปว่าเราจะมาทำงานของแม็ก สวัสดีแม็กสวัสดีไอ้หนุ่มวันนี้นายอยากซื้ออะไรไหม มันก็แค่รองานมีนะงานให้ฉันทำอ่ะนะโอเคได้ ไปทางอื่นนะปะได้เลยจ้างานอื่นใช่ไหม เออ ไอ้เนี่ยอะไรวะเนี่ย ว้าติดโควิดเออช่วยด้วย เออหาที่แล้วครับเฮ้ยขายฮอทดอกนี่มาดีจริงๆเลยอะไรวะเนี่ย วัดดิลิตี้เดี๋ยวก่อนนะนายชิลิตี้ปะเนี่ยใครแล้วครับพี่ ทำอะไรวะเนี่ยเออทำอะไรล่ะเออกูลงฟ้าเลย เฮ้ยใจหยุดเลยอะไร ทำอะไรพี่ดา แม่มันเนาะ โอ้ยผ่านแล้ว สวัสดีไอ้นม อ๋อเอาละเอามาสิบบาทเลย หยุด โอ้ไม่นะฉันจะไปยังไงวะเนี่ย ไอ้โง่ไอ้เอาของฉันจะไปไหนไง หนีดีกว่า เราจะทำไปไหนเออ ไอ้โง่เอ้ย รักก้อย เฮ้ยมันจะไปจะจะไปไหนวะเนี่ยนะช่วยด้วย มันพาไปสู่นรกนรกไก่ยิ้มเอื้อ เอื้อ เอื้อเอื้อ อะไรวะน่ะ เออช่วยคอยด้วย อ่า เราไปตามหามันมัสตาร์ดกันดีกว่า มัสตาร์ดอยู่นะมันมัสตาร์ด เพื่อนเห็นมัสตาร์ดร้านนี้เปล่า ถ้าไม่เห็นเนี่ยเรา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 มาดูดิเพื่อนโอเคคนลงอะไรมันมัสตาร์ดไหม มัสตาร์ดเหรอเออนี่ไงมันมัสตาร์ดมันลงกับสีเขียวอยู่น่ะ ขอหน่อยไม่ให้เว้ยโฆษณาเอาไว้ละ มัสตาร์ดไม่มีโฆษณา สวัสดีครับตอนนี้ผมจะมาแจกเงินให้ทุกคนนะครับ เอาเลยไปดีกว่า สำหรับน้องๆที่ถามถึงเตบี้อินเยลโล่ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมก็ต้องเล่นเกมแค่แค่เกมเดียวเท่านั้นเดี๋ยวมันแหลกเกินไป จะมาแล้ว เออ เด้อช่วยด้วยเออตีลังกาดูแมปดิดูแมปดูแมปข้างบนว้ายจะมา ว้ายตีลังกาเข้าหา มึงหยุด ไอ้รถโง่มึงอยู่ได้แล้ว อืม ไปโลกความปลอดภัยอย่างนี้ ไปแหว แหว โอ้ยเดี๋ยวบืนฟรี ไม่สน ขอบินไปแล้วล่ะรักก้อยวี คอยบินไปไหนเนี่ยตือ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  No way I believe I can fly I believe in the the sky ฮ่า จอที่เดืออะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอเคไหม นั่นแหละ ยิงปืนให้ดู หนวดมันอยู่ตรงนั้น มันจะไปไหนวะ มันจะตก ตกไปไหนตรงนี้เหรอ ดูมันตกดูมันตก มันตกมิตรภาพ มันตกมาแล้ว ดูมันตกดูมันตกดูมันตก หืมเหมือนต้นโอ้โหต้นไม้พังเลย โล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 เฮ้ยสวัสดีไม่ได้ไม่ได้เจอกันตั้งนานหยุดเลย หยุดเลยอย่าให้รู้ไปนะว่าเกมสกาปเตอร์อัปเดตเนี่ยจะไม่รู้จักสกาปเตอร์เหรอ อืมไม่รู้จักเหรอ แล้วคุณเดี๋ยวก่อนนะทำไมคุณต้องทำอย่างนี้ล่ะ อ๋อจะเท่ไงล่ะมาค้ำหน่อยโอเคครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูไม่ได้ทำหน่อยเอ็งมาทำหน่อยทำหน่อยเกิน ทำหน่อยทำหน่อย อ้าวชิบหายแล้ว โอ้กูดื่มเหล้าซูเปอร์สปอร์ตอีนี่เดี๋ยวมันเมาแล้วโอ้เว้ยเว้ย ไปกว่า คิดว่ามันไล่ฉัน เฮ้ยทุกคนไหนกัน เออ เอาชิบหายแล้ว ลากอยรถโง่ โอ้มึงทิ้งอย่างนี้ไงวะเนี่ย ลากอยรถบ้าเอามือเดือด เฮ้ย ตำรวจมันวิ่งช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้าไปเชียร์มันอยู่ไหนบรึบ หยุดเวลาเลย เดี๋ยวกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แกมาได้ยังไง เฮ้ยไอ้ลูกตีนี่หว่าเฮ้ยอย่ามาหาฉัน อะไรวะน่ะ อือชนกันไปเลยเอ้ยมึงเอาล้อกันแล้ว นี่แกทำได้ดีมากเลยลิตี้น้อย ขอบใจอย่าบอกฉันเท่ อ๋อตายเลยเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะทำไมไอ้นี่มันหัวมันอ่ะเฮ้ยไม่นะแกโดนฉันแล้วล่ะโดนไปไหนอ่ะ ก็รู้ ก็รู้ก็บอกสิ แล้วเว้ยไม่บอกแล้วก็รู้ได้ไงหรอกไม่บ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 อกมันแล้วเว้ย อ๋อมันงี้เหรอมันงี้เหรอมันมันมันงี่เง่างี้เหรอฮะ งี่เง่างี้เหรอฮะเอามันล่ะงี่เง่าไงมันล่ะ เดี๋ยวก่อนจะไม่เกี่ยวเราเสื้อนะเว้ย อืมไม่เกี่ยวแต่ก็ต้องเออ เออ อะไรวะเนี่ยนี่มันลงป่าแล้วเนี่ยเออฉันตบโลกทีนี้ให้แรงไปอ่ะ ตบโลกก็ บอกมาก่อน ไม่แม็กเนี่ยแล้ว ยังไงแม็ก เออเอา สวัสดีดูดนายจำได้เปล่า ว่างนี่ไหมว่างดิโอ้ช่วยด้วยนายเอามะเขือเทศให้ในฟาร์มหน่อยดิเพื่อนมะเขือเทศเหรอ ถ้าจำไม่ผิดฟาร์มนึงนะปะ ที่เราอยู่เมื่อกี้อ่านั่นไงอันเดียวเลยเนี่ย อ่ามะเขือเทศ